จุดบอดจุดบอด เรียบร้อย ดูดู เออผมไม่โคตรเนียนอะ
They call me a god. They call me a god.
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมมาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับโอเควันนี้ผมมาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าตียุงนะครับผมที่ผมได้ลงเป็นคลิปสั้นไปนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นคลิปเต็มนะฮะโอเคนี่เดินไปตรงนี้ก็เล่นไม่ก็กดตรงนี้ก็ได้กดเลยปั๊บอ้าวเอามาถึงเราก็ได้เป็นยุงเลยนะครับผมนะตายแล้วผมอะตายแล้วไง <laughs> ปึ๊บปึ๊บเอ้ยคนอยู่ไหนวะมันจะมีคนนะครับให้เราไปดูดเลือดนะครับนั่นแหละซึ่งเราหาไม่เจอไงคนมันแอบเหรอหรืออะไรอ๋อนู่นไง ปะโท ไปหลบอยู่เลยในป่าข้าวโพดจ้าน้องสาวอืมเรียบร้อยเดเรียบร้อยเดน้องชายเรียบร้อยเดครับเดี๋ยวเรายืนนิ่งๆเงี้ยก็ไม่มีใครตีเราไม่มีทางเห็นเราหรอกนะ ไปก่อน <laughs> ไปก่อนไปก่อน <coughs> เราจะมาใส่อ่ากับอันนี้นะครับต้องบอกกันว่าเกมนี้ผมอาจจะต้องปิดเสียงนะครับพอดีว่ามันเอ่อเป็นเสียงเพลงนะครับ <coughs> ทำกันไล่ลงคอเอาละเราก็มาไปหาที่ดีกว่า สาวขอหน่อยกะจ้า <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยไม่มีใครเห็นผมไปเรียบร้อยเซ่น้องชายอืม อร่อยทีเดียวเชียวนะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยวู้วู้วู้ เรียบร้อยอุ้ยไม่ร้อย <laughs> ไม่เรียบร้อย เรียบร้อยที่เอายุงชนะ <laughs> เฮ้ยยุงยุงก็ต้องชนะอยู่แล้วเปล่าวะ รอรอรอเนี่ยผมจะเปิดเสียงให้ดูนะผมบอกให้เสียงแม่งมันมีเสียงเพลงรู้สึกใช่ไหมพี่เออมันมีเสียงเพลงไงมันจะทำให้เราอ่าไม่ work อะ <coughs> มาและจ้า มาและจุงไม่ทันเล่นเลยออกละ อะไรครับเนี่ยก็คือไม่อยากเป็นยุงไง คือไม่อยากเป็นยุงไงธรรมดาแหละเข้าใจได้เข้าใจได้โอเคโอเคโอ้โหเติมเติมหนักครับผมบอกให้ เอากดเล่นดิเอาไปดิเอาเลือกด้วยแล้วกันห้องน้ำอะไรไม่รู้ไปดิกำลังเลือกมนุษย์เอาเลยเป็นมนุษย์เล่นยากครับเท่าที่ดูอะ <coughs> มันโดนลุมไปละไอ้น้องไอ้น้องอย่าพึ่งไอ้น้องอย่าพึ่งไอ้น้องอย่าพึ่งเรียบร้อย <laughs> อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไอ้น้อง ไอ้น้องออกดิน้องไอ้น้องกูไปก่อนละ <laughs> ไอ้นี่อะไรวะไอ้นี่อะไรอะเอาละเดี๋ยวผมเอาเลือดไปไปเติมก่อนนะเอาเลือดไปเติมเอ้ยเออเออ โอ้โหแม่งเอ้ย <laughs> ถ้าบินสูงไม่ได้กูก็บินดีดิบินต่ำดิครับไอ้น้อง <coughs> นี่อะไรวะอันนี้เป็นอะไรไม่รู้นี่เป็นไง นี่แหละครับ ยังไงยุงก็ชนะหรือเปล่าตานี้หรือยังไง เอาคนไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้วอ่ะคนอ่ะ เฮ้ยไอ้หนูเอานี่ไงไอ้หนู อือหือ <laughs> เฮ้ยไอ้หนูไม่เห็นนะเต้อยู่หลบใต้บันไดไงน้องเทคนิคไงมันเป็นเทคนิคไงเทคนิคของพี่เองอะน้องๆนะครับเออโหเดี๋ยวพี่มาตรงนี้ก่อนนะ ก่อนอื่นนะก่อนอื่นพี่ขอมา ขอมากด เอามาเก็บก่อน อือหือมีคนเกาะไปแล้วเห็นปะเรียบร้อยดิไอ้น้อง อืม อืมเรียบร้อยบิงโกส ธรรมดาอยู่แล้วน้องๆพี่ขอดูดเลือดหน่อยนะ ไปแล้ว <laughs> ขอดูดเลือดนิดนึงนะ เออ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ดิเนี่ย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  เรียบร้อยดิโอ้ยโอ้โหโดนตีออกมาโอ้โหเรียบร้อยดิ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ เอ้ไอ้หนูไอ้หนูนี่เอาเอาเอาเรื่องไอ้หนูนี่เอาเรื่องนะเอาจริงนะไอ้หนุ่มเนี่ย แต่ว่ามันก็มันก็ยังพลาดข้างหลังอยู่ดีอะน้อง <coughs> กูไปก่อนแล้วคนมันเยอะจัดนะครับ <coughs> ดูแลไม่ไหวหรอกเชื่อผม <coughs> ยิปปี้ <laughs> อืม <coughs> จังหวะนี้แหละจ้ะน้อง <coughs> ในจังหวะที่มึงสนใจข้างหน้าอยู่อะ กูก็เกาะไปแล้วจะฝากเลือดไปให้คนได้เนาะโอ้โห <coughs> เฮ้ยชนะนี่ เรียบร้อยแหมเป็นไงสนุกปะล่ะแบบเนี้ย ผมบอกแล้วแบบนี้สนุกนะแต่ผมไม่ได้เปิดเสียงให้ทุกคนดูนะ บอกเลยทุกคนก็ไปลุ้นๆเอาแล้วกันเนาะต่อสู้กับยุงอ๋อคือเรายังไม่ได้เป็นเอ่อคนไงก็เลยไม่ได้สู้กับยุงกัน อ้าวมิส ผู้หญิงนะเดี๋ยวนี้บอกให้ มิสซิสอันนะครับโอ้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  โอ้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  นึกว่ารอดแล้วเหรอจ๊ะไม่รอดหรอกจ้ะ อุ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่แม่งนี่แม่งดีว่ะใช้ได้นะไอเนี่ย อืม <laughs> โอ้ยอะไรวะตีโคตรเร็วอะ ที่มันเติมเหรอวะ <laughs> มีระบบเติมอะไรเปล่าวะ เฮ้ยเล่นเก่งนะเนี่ยถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับ โหแม่งลุมกันไม่ได้เลย แม่งวิ่งด้วย <coughs> เฮ้ย ปุ๊บเรียบร้อยบิงโกดิ มีจุดบอดอยู่นะจ๊ะ มันเดินไม่หยุดเลยอะ แม่งแบบนี้มันหาที่นี่ยากครับโอ้ยเดินป่าดิเดินในป่าดิ รอรอรอไว้รอไว้ไอ้สัตว์รอไว้ อุ้ยแม่งหันมาพอดี <coughs> เรียบร้อย ต้องใช้เทคนิคนี้ต้องมาจากข้างบน จำไว้นะเจอพวกอย่างนี้ต้องมาจากข้างบน <coughs> ตีก็ไปเท่านั้นก็กูเติมเลือดเสร็จแล้วไอ้น้อง โธ่ไปไหนแล้วนะ <coughs> เรียบร้อยดิอ๋อมันเติมแล้วเหรอ หรืออะไรอ่ะมันมีแบบฉีดพ่นๆอ่ะ <laughs> แล้วไงอ่ะ กูเติมเลือดเรียบร้อยแล้วอะ <coughs> ฉีดไปก็เท่านั้นมันเห็นเรามันเห็นเรา มันเห็นเรามันเห็นเรา จุดบอดจุดบอด เรียบร้อย ดูดู เออผมไม่โคตรเนียนอะ เกาะอยู่ตรงเท้าเลยไง เนียนจัดอะบอกให้ มีใครเนียนไปว่ากับผมแล้วแบบเนี้ย เลือดหมดกลับไปดิ กลับไปดิ ลองดูดิ โอ้ การกลับมาอีกครั้งอีกอีกครั้งอีกครั้งนะครับ ปึ๊บ ครับผมอยู่ข้างบนอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมอยู่ข้างบนอย่างนี้ก่อน หาช่องหาช่องโหว่ก่อน วู้ฮู้ ว้าวว้าว ว้าว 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 เดี๋ยวกอดตรงมือเลยเป็นไง เรียบร้อยดิโดนดีจ้ะน้องโดนจ้ะน้องพี่ขรึมนะ เที่ยวจริงนะจ้ะน้องบอกให้ เฮ้ยมันทำไมมันมีคนมันมีคนทำงานไหมเนี่ย ทำไมกูเห็นกลับมาไม่กี่คนเองวะ <coughs> โอ้โห แม่งเกาะหัวเกาะอะไรแม่งมั่วหมดอะ เรียบร้อยดิ <laughs> เรียบร้อยอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ โว้ โว้ เอามนุษย์ชนะได้ไงวะ อ๋อมันไปทำลายเครื่องได้เหรอเพิ่งรู้เนี่ย ทำลายเครื่องได้ด้วยผมก็ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยไง <coughs> ไปสักตาดิ ไปสักตาดีกว่านะครับอุ้ยมาแล้วได้เลือกแล้ว เป็นผมหรือเปล่าเป็นผมหรือเปล่าเย่เย่ ผมเป็นมนุษย์ <coughs> เอ้ยได้เป็นมนุษย์ น้องๆเฮียกูยากปะเนี่ยกู เราทำลายทำลายเครื่องได้เหรอวะหรืออะไรใช่ไหม นั่นยุงปะน่ะ มองยากอยู่นี่หว่า อะไรเนี่ยอะไรปุ้ง ปุ้ง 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 อื้อหือ เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ เฮ้ย สนุกดีวะ อื้อหือ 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 เป็นไง ผมคิดว่ากูเป็นฮะ ฮะ ฮะ เอาไง เอาไง อ๋อ มีคนดูดเลือดเราได้ด้วยครับ มันจะมีเครื่องของมันอยู่นะครับ เราทำลายเครื่องมันได้ผมเจอ <coughs> เอาเฮ้ย มันคลิกไม่ได้วะ เอา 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 เรียบร้อย มันอาจจะไม่รู้กันมั้ง เฮ้ย โอ้โห แม่งแหลกอะไรวะ <laughs> ผมแหลกอะไรวะ <laughs> อือหือ <coughs> มันจะมีสองเครื่อง เรียบร้อยดิ <coughs> มันทำลายเครื่องได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะ โดดได้ไหมนะ ก็โดดได้อยู่นะ <coughs> เมื่อกี้มันทำลายเครื่องปะหรือว่าไง <laughs> เกาะติดก็เกาะไปนะครับ บอกให้ <coughs> นี่ นี่มิสตัวนั้น นี่ตัวล่าสุดเป็นไง เฮ้ยเป็นไง เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเกาะเต็มเลยวะ <laughs> เฮ้ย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  เยอะจัดนะครับ กดดีดิ โอ้โห นี่ไงพ่นพ่นดิพ่นดิ อยู่ใต้เครื่องมันเลยกูอะ เฮ้ยทำไมมันมีแบบโหยุงเกาะกูเต็มเลย <coughs> เออ มันทำลายเครื่องไม่ได้เหรอวะหรืออะไรวะ เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันทำได้ไงวะ โอ้หันหลังไม่ได้เลย พอหันหลังปุ๊บแม่งดูดเลือดเราใหญ่เลย โอ้มันหันยากจริง เออ มนุษย์แม่งหันยากนะครับ มันดูแบบหน้าแม่งแบบหมุนไปรั่วไปละกูจะรั่ว <laughs> เฮ้ย มันต้องฆ่าให้ตายเปล่า ถ้าฆ่าตายมันได้ได้อะไรอะเออ มันไม่ได้อะไรนี่หว่าโอ้แม่งเกาะติดเต็มเลย เจอกูลุมแต่มันก็จะใกล้เสร็จแล้วล่ะ ไม่ใช่มันอะไรวะเนี่ย กูวิ่งได้แป๊บเดียวก็จะไอ้นี่ละ อ๋อ มันยังไม่ตายนะ ไอ้มิสอะไรนั้นยังอยู่ <coughs> ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกด sub ด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's